สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่องพระใหม่น่าเก็บนะครับ วันนี้จะมาเปิดรายการโดยเหรียญหลวงพ่อพัดบุญญากาโมวัดห้วยด้วน นะครับ จังหวัดนครสวรรค์ เนี่ยครับเหรียญหลวงพ่อพัดก็มีหลายรุ่นนะพี่ มีเยอะมีเป็นร้อย เนื้อบนเนื้อล่างๆน่าเก็บหมดครับ เก็บได้เก็บครับ เพราะว่าหลวงพ่อพัดเขาก็ปีนี้ก็น่าจะ อายุ100 ปีพอดี นะฮะเนี่ยครับ นี่มี รุ่น5พยัคฆ์ชนะจนนะพี่นะ5พยัคฆ์ชนะจน นะครับ นี่เปิดดูเหรียญกันครับ ปับเขาให้โอ้ เป็นงานหน้ากากนะพี่นะเป็นงานหน้ากากนี่เป็นรายการที่ เท่าไหร่เนี่ย จำไม่ใช่ รายการที่2นะพี่นะ รายการที่2น่าจะเป็นเดี๋ยวผมดูรายการแป๊บนะครับ เป็นนวะหน้ากากเงินนะพี่ นวะหน้ากากเงินนะผมก็ไม่รู้ผมเพิ่งได้ใบรายการมา นี่ฮะ ใบรายการก็น่าจะไปหาในเพจพระย่อยได้นะพี่ผมเพจดังเขานะ เพจพระย่อยยุคนี้นะพี่ ของเขานะมาดู นี่นะพี่ รุ่นนี้จะต่อโค้ดพอพานนะพี่เป็นพอพานเลย แล้วก็รันหมายเลขเลยนะ รันหมายเลขเลย นี่นะพี่ สวยนะพี่นะสวย เป็นสิงห์นะพี่ไม่ใช่เสือนะเป็นสิงห์ผมคิดว่าน่าจะเป็นสิงห์นะ เป็นสิงห์นะดูสิงห์กัน โอ้ ดุดุเลยพี่สิงโตพี่สิงโตดุดุเลย ตัวที่หนึ่งนะ นี่ น่าจะมีสิงโต5ตัวพี่ กล้องไม่ค่อยโฟกัสเลย นี่ครับมีสิงโตด้านหน้ามี3นะครับพี่ ด้านหลังมี2นะฮะด้านหลังมี2ตามชื่อรุ่นเลยพี่5พยัคฆ์ชนะโจรนะมาดูเหรียญต่อไป เขาให้รายการที่7นะพี่เนื้อฉนวนหน้ากากทองทิพย์ เป็นหน้ากากทองทิพย์นะฮะ หน้ากากทองทิพย์ ต่อโค้ดพอพานเหมือนกันนะฮะต่อโค้ดพอพานเห็นไหมพี่ตรงนี้ ต่อโค้ดพอพาน หน้ากากทองทิพย์จริงๆนะครับสวยพี่เดียวสวย รุ่นนี้สวยสวยครับสวยน่าเก็บพี่เก็บได้เก็บได้ทุกรุ่นเลยพี่เหรียญหลวงพ่อพัด ผมก็มีหลายรุ่นนะฮะแต่เนื้อสูงๆยังไม่มีกับเขา ดูเหรียญต่อไปพี่ มาเขาให้เป็นเนื้อทองทิพย์ เนื้อทองทิพย์ ทองทิพย์หน้ากากอาปาก้านะพี่ ทองทิพย์หน้ากากอาปาก้าสวย มาอยู่ครับ นี่ก็ต่อโค้ดพอพานเหมือนกันนะพี่ โค้ดพอพานแต่มันบังนะพี่ นี่นะ สวยราคาไม่แรงนะพี่ในเพจก็อยู่ประมาณ200 250นะเปิดลุ้นนะรายการลุ้นเนื้อนะพี่ สวยครับแต่เนื้อบนๆผมยังไม่มีนะ เนื้อบนๆผมยังไม่มี มีที่ห้อยอยู่ก็ ยังไม่บนนะพี่มีเหรียญเดียวแต่ก็เป็นเหรียญที่ไม่ดัง นะครับแต่สวย สวยนะครับ อย่างเหรียญนี้ นี่ครับ เหรียญนี้ เป็นเหรียญเงินนะฮะ อันนี้ผมลุ้นโชคได้มานะฮะ เหรียญเงิน เลขโค้ด55นะพี่นะ เลขโค้ด55นวะหอระคนนะ ขึ้นคอเลยครับ ก็มีเหรียญ หลายรุ่นนะฮะแต่ว่าวันนี้เดี๋ยวผมเอามานำเสนอแค่นี้ ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะพี่นะวันนี้ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะพี่ ขอบคุณครับ